เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะ อ๋อใช่ อ๋อไฮเซนเรียกตัวเองว่านักวิชาการผู้บอบบางอย่างนั้นเหรอ <laughs> คงจะหลอกให้นายกลัวมากกว่านะ เห็นไหมล่ะ ถ้างั้นที่เขาแสร้งทำเป็นอ่อนน้อมถ่อมตน ก็เพื่อปิดบังความสามารถที่แท้จริงงั้นเหรอ ต้องใช่แน่ๆ เพราะเขาไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขาน่ะแข็งแกร่งมาก ที่ว่าแข็งแกร่งมากเนี่ยแค่ไหนเหรอ มากกว่านายหรือเปล่า ไม่มีทาง จะว่าไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนฉันบังเอิญเจอเขาตอนที่ฉันไปหาแรงบันดาลใจที่ทะเลทรายด้วยล่ะ ถ้าเขาไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบรูนโบราณแล้วก็ทำไมไม่ไปพร้อมกับฉันล่ะเนี่ย ประหยัดค่าเดินทางได้ตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ เชื่อ เฮ้อ เชื่อย่า แค่ชั่วพริบตา เอาตรงๆนะ ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งหรือไม่ แต่เขาไม่ใช่คนที่ควรเข้าไปแหย่มด้วยแน่นอน ฉันนึกว่านายจะหัดคิดก่อนพูดได้แล้วซะอีก โถ่เอ้ย ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย นี่ฉันกำลังชมนายอยู่นะ ที่ชวนฉันออกมา ไม่ใช่ว่าหาคนเล่นการ์ดด้วยหรอกเหรอ ยังไม่ถึงช่วงนั้น เรากำลังคุยกันอยู่ว่านายถนัดเรื่องต่อยตีหรือเปล่า นายซ่อนไพ่ตายไว้ตั้งเยอะ ไม่ใช่แบบนั้น งั้นนายก็ไม่ค่อยได้สู้เหรอ ไม่มีทาง คนเจ้าอารมณ์อย่างหมอนี่เนี่ยนะ ฉันไม่จำเป็นต้องลงมือ ฉันก็แค่ใช้สมองคิด สรรพสิ่งนั้นล้วนเชื่อมโยงกัน แค่หาจุดเชื่อมต่อที่อ่อนแอที่สุดให้เจอ และจัดการส่วนที่เป็นกุญแจสำคัญซะ ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายได้เอง ทฤษฎีการอนุมาน โย่ สิ่งสำคัญก็คือใช้เวลาคิดให้มาก ใช้เวลาปฏิบัติให้น้อย มันก็แค่นี้แหละ
ไม่เลย
ไม่เลย ว่าแล้วเชียว เราไม่ควรถามเรื่องพวกนี้กับนายเลย ฉันว่าคำตอบมันเยี่ยมมากเลยนะ เจ้าของร้านไวน์ดูไม่เลว ฉันขอด้วยแก้วหนึ่ง